และสองนะคะ สาเหตุอาจจะมาทางด้านจิตใจ นั่นก็คือคุณแม่อาจจะมีความเครียด ความวิตกกังวล สภาพร่างกายของแม่หลังคลอดเนี่ยนะคะ ทุกคนเลย ตอนที่เป็นสาวเนี่ยยังไม่ตั้งครรภ์ บอบบาง เอวคอด เอวเล็ก สะโพกผาย สวยงามเลยค่ะ ผิวพรรณเต่งตึงนะคะ แต่พอหลังคลอดหน้าท้องก็ยื่นออกมา ยังมีผิวบางส่วนค้ำๆอยู่ด้วยนะคะ มีคราบไคลติดอยู่นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยมีเหงื่อ มีกลิ่นตัว มีน้ำคาวปลานะคะ หรืออีกประเด็นหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายคนเลยนะคะ คุณแม่หลายคนเนี่ยเป็นนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่คลอดบุตรเอง ตอนที่เบ่งคลอดเนี่ย ตัวทารกเนี่ยใหญ่มากๆเลย ลูกบางคนหนักสามโล สามโลครึ่ง บางคนสี่โล คลอดออกมา ปากช่องคลอดก็จะมีการขยาย แล้วคุณแม่หลายคนก็รู้สึกกลัวว่าช่องคลอดเราจะหลวมไหม คุณพ่อจะรู้สึกไม่พอใจหรือเปล่า รู้สึกไม่มีความสุขหรือเปล่า ตัวเองเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยช่องคลอดหลวมหรือเปล่า และคุณแม่หลายคนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโทรมในช่วงนี้ เพราะไม่ได้ดูแลตัวเองเลย หน้าก็มัน วันๆนึงแทบจะไม่ได้อาบน้ำ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะแบบไม่สวยพอ ผมก็ยุ่ง หน้าก็มัน รู้สึกว่าตัวเองอาจจะมีกลิ่นตัวหรือเปล่า น้ำไม่ได้อาบ เหงื่อออกทั้งวัน เลี้ยงลูก มีแต่เหงื่อ มีแต่กลิ่นน้ำนม ทำให้สูญเสียความมั่นใจค่ะ หรือคุณแม่บางคนนะคะ อาจจะมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ที่เรียกว่า postpartum blue นะคะ ก็คือหลังจากที่คลอดบุตรแล้ว ลูกออกจากตัวเองไปนะคะ อาจจะมีภาวะซึมเศร้า ก็ส่งผลไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ